สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมตาลือนี่ก็โอมนะครับ เออเขาไม่มีตัวตนอยู่โลกนี้ครับเพราะจะเป็น
เอ้ยก็ไม่ได้
ยากรแม่ง แม่ง ถกโงม
ไอ้ลือ
มีแม่ง
ตาลือก็ชื่อตาลือ
ตรงไหนวะ อืม อะไรอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มิติวิญญาณเปล่านี่ ไม่หน่อยอ่ะ หัวแตก เข้าทางนี้
ไม่ปิดประตูไม่ต้องปิดประตู
เรามาที่ทำงานเราทำไมเนี่ย
ว่า
ที่ทำงานได้ขอที่ทำงานของแจ็คแปปโฮมีผีนะ มีใครท้องเปล่านี่ โอ้ตัวนี้มีใครท้องเปล่า
เออ
สองขีดสองขีด
เออ ไม่มีอ่ะ
มีใครท้อง
ไม่มีใครท้องเลย
นี่สถานที่คู่ใจของเรา สถานที่คู่ใจของเรา เชื่อลมบ่อยสุดในโลกใบนี้
โอเค เปิดตู้เอาไว้
เปิดประตูไว้เหรอ
บาบาบูน
บาบาบูน เดียง ทำไมที่ทำงานแจ็คแปปโฮเป็นโรงงานตัดไม้เหรอ
น่าจะไม่ใช่น่าเป็นวิศวกรมั้ง
ได้ข่าวคุณแปรงสีฟันก็ขาหลุดแขนหลุดไปแล้วอะสองข้าง
โอเค
เห็นไหมขาหลุดแขนหลุดเลย
เออ
โดนผีหลอก
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็รีบมาห้องนี้นะตาลือ
เดี๋ยวต้องโดดลง อุณหภูมิสูงมากโอมีใครท้องเปล่า
ไม่มีเลย
สองขีด เสียงใครโอมเมื่อกี้เสียงเหมือนเสียงผู้หญิงอะ
เวิร์กช็อปเพื่อที่เวิร์กช็อป
เสียงใครโอมนี่ไหม
เออไม่นะ ดูลองตรวจมาอีกทีนี่
ไม่มีใครท้องอ่ะ อุณหภูมิแล้วอุณหภูมิในท้องเด็กไม่อุณหภูมิในท้องแม่ไม่มีใครท้องเลย นี่มีห้องนี้ ใครจาม โอมจามหรือเปล่า
เออใช่
จามเป็นเสียงคุณยายเนี่ยนะ
โอ้
ผีนางรำข้อหมอน
มันจะ
เอา ไอ้เสียงมาใครตามมา ไอ้โอมไอ้โอมไอ้โอม ไอ้โอม
Come on, come on. Come on, come on, come on.
นี่มึงแกล้งเหรอ จะดู ผีแก้ว ไปยังไง เรียบร้อย เอาใส่ไฟ
เสร็จหยอแน่เสร็จหยอแน่
มาดิ เปิดเลย มา เร็วจัง ค่อยเปิด ค่อยเปิดมันนะ ต้นหาแผงไฟ Control room
เดินเตะแก้ว
Autistic <laughs> แก้ว ตอนไหนอะ
เมื่อกี้
ใช่
เออ
เรื่องนี้ เหรอ เหรอ
เปิดไฟไว้ผีจะไม่หลอน
เห็นแต่ไม่เห็น
อยู่นิ่งๆไม่นะ
มาเปิดไฟก่อนดีกว่า
ไป
ร้อนกันเลย ใครมันมือบอลเปิดสักที ปิดแม่งเลย
มีมือบอลปิด ไม่ใช่มือบอลเปิด
มือเจมส์บอลไง ฮะ
มือเจมบอล
อะไร เจมส์บอล
นี่ทางนี้เปิดไว้เลยเดี๋ยวผีมา ออกได้เลย
เดี๋ยวเปิดไฟนี่ก่อน
ผีมาออกได้เลย
ห้องลับ ไปข้างบนก่อนดีไหม
ไหน ไป เออ
มันน่าจะมาอีกมั้ง
อาจจะนะ อย่างนั้นแหละน่าจะ
ท้าทายมันคือวางไฟฉาย
ผมไม่เอานะ
ยัง เอาเหรอ
แต่ถ้ามืดตายนี่ ร้องไห้กลางดึกแน่ ผีมาแน่
หีมา หีมาโอ้มาหีมา
ผีมาบ้านเลยดิ ตรงนี้มีตู้
หี หีลอยมา หีลอย หีลอยมา หีลอยมา
แต่ว่าห้องนั้นมันมีตู้อยู่ ผมเห็น
ผีบ้าไม่รู้ผีลอยมา กระเจียวลอยมาเหรอมันก็พ่นเยี่ยวใส่เรา อุบาท ผีลอย
ผมบอกว่าผีไม่ใช่ผี
เกี้ยวลอยมาเลย
แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นตาลือตามผมมาเลยนะเพราะผมเห็นตู้
นี่ยังโอมเขียน
ได้ยินเสียงอยู่
โอมตนหรือเปล่าเนี่ยเหม็นมากเลย
ไม่
มันต้องไปข้างบนนู่นถึงผีจะมา
ตาลือเนี่ยเสื้อเหม็น
ซื้อเพิ่งซื้อมาใหม่สีเขียวไหมอะ ว่าจะไปมันมีที่จุกผีอยู่โอม แต่เกี้ยวลอยมาผีลอยมา
แต่ผมไม่เอานะผมไม่อยากจุผีมันกลัวน่ากลัวเกิน
ผีลอยมา ผีลอยมา ใครท้องเปล่าโอม
แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นตาลือตามผมมาแล้วเนี่ยทางออกก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ถ้าประตูมันปิดเองนะ ที่ไม่รู้นะ ผีลอยมา แกเกี้ยวบ้าใหญ่กันนะใหญ่
เอ๊ะ
เอาโอมเมียโทรมาเหรอเมียโทรมาให้กลับบ้านหรือเปล่า ใครท้องเปล่าเหรอเมียท้อง ผีลอยมาแล้วโอม กระเจียวมันใหญ่ขนาดนั้น ที่นี่เป็นความอุบาทนะครับบอกก่อนนะครับเด็กเด็กไม่สามารถดูได้นะครับ
ใหญ่
ลูกเกี่ยว18+นะครับ เลอานะ ผีลอยมาแบบ ตึก
แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้น
ผมบอก ตามผีมา
ตาลือ
มาตุ้ง <laughs> มาตุ้ง ผีมันจะไม่มามึง มันจะไม่
มองไม่เห็นเลยเลย
ตามมาดูตามวิญญาณโอมาดูหน่อย วิญญาณโอมาดูหน่อย
มันวิ่งผ่าน นี่ มันเยอะ ศึกตาลือกับผี
มาเดินเดินเก้าอี้ดนตรีมาเก้าอี้ดนตรีอยู่ไหนโอม เก้าอี้ดนตรี
อินดี
มาเลยเก้าอี้ดนตรี
อีดนตรี
แม่ปิดแม่ปิดแม่
เนี่ย
เก้าอี้ดนตรี
มีดนตรี
โอม ผีโอมอยู่ไหน นี่เหรอ โอม โอม
อืม
กลับบ้านเถอะ เดี๋ยวไปบอกเมียให้นะว่าตายแล้ว
ตายบ้าเลย เดี๋ยวแค่ขนมไป
ศึกเก้าอี้ดนตรี ศึกเก้าอี้ดนตรี
เดินไป
พาผีโอมขึ้นมา ไข่บ้ามเนี่ยมันฟันชุกเลย
คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับบาย
เออก็จริง